นี่นะครับ วันนี้ที่บึงสังนะครับ ปออัดแล้วนะครับ ตัวแรกนะครับ บังซานนะครับ โอ้ โห ยังใหญ่ครับ นี่ครับ ตัวแรกนะครับ เหยื่อสูตรปลารวมนะครับตัวนี้ครับ นี่ครับ เหยื่อหัวหันนะครับสูตรปลารวมนะครับ นี่ครับตีสายยาวนะครับ วันนี้ที่บึงสังนะครับ
ปลานินโบปลานินโบ ปลานินโบมีหอดเจ็ด
ปลานินไม่มีเจ็ดนะครับ
เจ็ดหลุดวัดปลานินบ่อเนี่ยปลาป่วยปลาป่วย
โอ้โห
ปลานินบ่มีเกียรติปลานินป่วย
<laughs> นี่ครับ โอ้โหเจ้าของบ่อมาอีกแล้วครับ <laughs>
คนสิ
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมนะครับกิฟฟี่ของนองซอนะครับวันนี้ที่บ่อตกปลาบึงสังนะครับ นี่ครับ เราเล่นตะกร้อนะครับ เหยื่อสูตรปลารวมนะครับตัวนี้นะครับ เหยื่อสูตรปลารวมนะครับ นี่ครับ เปิดเกมมานะครับนี่ครับ เม็ดโฟมนะครับ นี่ครับ เจาะครับ
พอครับ ที่กี่บอกครับ
บอกว่าท่านเลยครับ ก็โฟมครับ โฟมนะครับสองขอนะครับ ใช้โฟมสองตัวนะครับนี่ครับ สองขอนะครับ นี่นะครับ ฝังนะครับ ไม่ให้แตกนะครับนี่ครับ นี่ครับ เหยื่อนะครับ ไปเอา เราแบ่งมาเล่น2สเต็ปนะครับ จะเป็นสายยาว1ฝั่งนะครับนี่ครับเหยื่อสูตรปลารวมนะครับสายยาวนะครับ แล้วก็เรา มาเล่นปลานิลนะครับ อีก1ฝั่งนะครับ เล่น หัวเชื้อนะครับ นี่นะครับ ใช้หัวเชื้อนะครับสีประสานนะครับ เป็นเหยื่อปลานิลนะครับ ตัวนี้นะครับเหยื่อปลานิลนะครับ นี่ครับสูตรนิลกระชังนะครับ นี่ครับ แล้วก็ใส่หัวเชื้อสีประสานนะครับ วันนี้ที่บึงสังนะครับ นี่ครับ นินโบนะครับ
มันเรียนแล้วไหม สมน้ำครับสมน้ำหนัก
จับพวกหมาส้มเลย
กำเลยครับกำลงเลย
สวายแล้วครับ สวายไปอีกแล้วตัวสองนะฮะ ตักให้หน่อยครับ ตักเองเออเองครับผม โอ้ตัวสองครับตัวสองมาแล้ว
ปลานินป่วยปลานินบ่มีเกียรติอีกแล้ว ปลาป่วยครับปลาป่วยปลาบ่มีเกียรติปลานิน
นี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับตีลงไปเมื่อกี้นะครับ เม็ดโฟมนะครับ เรียบร้อยครับ ครับ
ปลานินป่วย
ท่านสีมาขวดแมนอีแมนแท้
โอ้โยน อยู่บางแสนเนาะ ซื้อมาปุ๊บลูกเล็กหน่อยเล็กหน่อยหมูแปลงซื้อมาเนาะมันเที่ยทิ้งต่อหน้าเลย ผมขอกินกับพ่อด้วยนะครับวันนี้ ซื้อมาปุ๊บมันบอกไม่อร่อยเลยเพราะ มันกินของอันนี้ปุ๊บ มุ่งมั่นมันกินอันนี้เลยแบบนี้ เข้มข้น เขาไปใส่มาใส่เขาต้องในห่อคนกับความกินนี่มันอื่นบ่เสียบ พ่อบ่ได้ลอยตะกัวหรือ
ไปแล้วพ่อไปแล้ว
ว่ามันบ่ดีมีเสียงบ่ได้บ่
ไป ไป มันไหลกัน จะตามแห้งได้จะตามแห้งได้เอาเลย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 
มาทานเนี่ยมา จะเก็บเฮ็ดอันนี้ให้ผมนะ
ยี่สุกยี่สุกยี่สุกนี่
มันบ่ใหญ่ดอก
จะเก็บเฮ็ดสายยาวอย่างนี้นะ
เจ้าอ่อนตะกร้อบ่แม่นตะกร้อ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  แล้วเราตะกร้ออยู่กัน
โอ้มาทานไว้นี่จากโกวักขามากกันน่ามากินอยู่นี่ไปปลา แม่ คนเดียว คือบ่คิดกับมีแต่บักแค้นผู้เดียวจะมาน้ำมูบ่กิน สวายตัวนี้ บักกินว่าบักนั่นน่ะ
มาอีกแล้ว แต้มที่สอง
ไปก็ได้
ฮะ อ๋อเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กำลังเสียเจ้ลงนี่นะจ๊ะ บอกคุณนะ
บ่ไหน
บอกคุณปานินตัน
อ๋อ น่าเล่นน่าเล่นน่าเล่น
แต่ ตะเพียนมีเยอะ
ตะเพียนน้ำมันกู้ก่อน
ครับผม แล้วก็พวกลูกบ่อ
ลูกเกือกเยอะ นี่จันนี่ มีมาสองตัวนั่นดิ เขาจะไปให้อยุ่นั่นดิ
เรียบร้อยตัว
ไปแข่งสวาย ไปแข่งสวายปวดง่ามเลยปลาใส่ ตัวปลาเนี่ย
จับหางโชว์ครับ เฮ้ย
2 โล
สวย
แม่นผมไปบ่มีการ
ปิงน่ะปิงน่ะปิงน่ะ กินโฟมเหรอ
คลิป อยู่วะหนูก่อนวะ อยู่ด้วยนะตะเพียนเนี่ย
แม่งปลากำลังกินเบ็ดพอจะเมื่อกี้
ไปขอโทษไปขอโทษ
กินปลามันกินที่อยู่เลยเมื่อกี้ โอ้ยหลุดซ้ำเฮ้ยแล้วดูบิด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 ซ้ำหลุดซ้ำ
โอ้สวย อีกตัวแล้วนะครับนี่ครับ เอาไปเคลียร์ขั้นไปขึ้น
เอาหมวย
อืม
หมวยมาจากไหนบัดนี้
ไปยังเหรอ
ดูตัวนี้ก่อนเนี่ย
โอ้ บู
ดูตัวนี้นี่ดูตัวนี้ก่อน
เดี๋ยวพี่ ปลดดูพี่ <laughs> เป็นแป้น โอ้ โคตรใหญ่ โห นี่ครับ โคตรใหญ่นะครับโอ้
โอ้ผมมาไกลครับ
ปาด
สองคนเดียว พ่อ บ่ให้ป้าได้ยังไงตะเพียนน่ะ บ่ให้ผมป้าได้ยังไง แต่แกสร้างแกเสือไปใส่เนาะ จังแรงจังแรงจังแรงเนาะ
อีกสองตัวนี่แล้วงานบ่เนี่ย หมู่บ้านขับรถผ่านฟ้าหลวงรีสอร์ทมึงเอ้ยมื้อนี้มึงสิเปิดให้ตกปลานั่นนะโอ้เขาเต็มปากอยู่
โอ้บังไง บัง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 
ครับ
มายกให้ผมหน่อย ของเจ้าของเจ้า
เอาปลาเขากันเอาปลา
ครับ ว้า
ย่ายเอาไหนย่ายตัวละร้อยก็ที่ขายได้เอาอันนี้ตัวละร้อยพ่อขายนี่ ปลาไม่เคย
มันเรือไม่แตกแตกเฉย
ตะกาเนาะพี่มับเลยมันเจ็บ
สกาหนึ่ง
ตะกาเนาะมับเลยเนี่ย
ผมเคยเห็นสกา
หนูโตมานานแล้วหนูเนาะ
เรือไม่แตกเรียก
เหี้ยไม่แตกเลย
เพราะว่าแตกก็ไอ้รุ่น
ตันยู่เนาะ
ของงามเลย
ยังอยู่ตัวนี้
มัน
โอ้ตะกี้
บ่ยอม
ตะกี้ผมซีได้ตัวนี้กว่านี้ ตะกี้เนี่ย
สบายแล้วครับ สบายไปอีกแล้วตัว